เพราะสังคมมันไม่ได้ให้ที่พึ่งทางจิตใจ เราหาที่พึ่งทางจิตใจ จาก ที่อื่น คือจากธรรมะ ที่ไหนก็ได้ มีจิตใจเหมาะสมที่จะไป ต่อสู้ในสังคม ควรจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า เพราะคำว่าสังคมนี่มันหมายถึง รวมกันไม่มีใครรับผิดชอบ เป็นสนาม สำหรับประลองฝีมือใครดีใครได้ เนี่ยเรื่องของสังคม มันไม่ใช่ที่ที่จะให้ ที่พึ่งทางจิตใจแก่เรา เราก็ไปหาที่พึ่งทางจิตใจ จาก สังคมของพระอริยเจ้า คือพระพุทธเจ้าท่านได้ <laughs> มีท่านได้สร้างสังคมพระอริยเจ้าขึ้นมา อย่างน้อยก็เป็นที่ศึกษา อบรม ให้มีจิตใจเหมาะสม ที่จะไปต่อสู้ในสังคม ชาวบ้าน สังคมธรรมดา สังคมแห่งการแข่งขันของคนธรรมดา นั่นนะมันก็เป็นเรื่องเฉพาะไป เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของปัญหา ก็ไปหาธรรมะที่มันตรงกับเรื่องเฉพาะคน หรือว่าถือว่าปัญหาในสังคมเป็นหลักในสังคมไหนมันมีปัญหาอย่างไร เราก็มีธรรมะที่ไปต่อสู้ หรือแก้ปัญหาในสังคมนั้นๆเนี่ยมันไม่อาจจะตอบชัดลงไป เป็นข้อข้อเป็นคนๆหรือเป็นเรื่องๆได้ เพราะเรื่องมันมาก มันจะควรจะระบุ มาเลยว่ามันเป็นปัญหาอย่างไรมันมีปัญหาอย่างไร เราต้องการจะอยู่ ในสังคม ที่ไม่มีศีลธรรม ปัญหามันชัดอย่างนั้นเลย อย่างนี้สังคมในโลกเนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่มีศีลธรรม แม้ในประเทศไทยเราเนี่ย มันเป็นสังคมที่มีปัญหาทางเศรษฐกิจ มุ่งมั่นกันแต่เรื่องทางเศรษฐกิจจะเอาเศรษฐกิจเป็นสิ่งสำหรับแก้ปัญหา อย่างนี้มันไม่ได้นี่ เพราะว่าไอ้ตัวเรื่องเศรษฐกิจนั่นแหละมันตัวสร้างปัญหา จะเอาเศรษฐกิจมาแก้ปัญหา มันก็แก้ไม่ได้เพราะว่าเรามีเศรษฐกิจประเภทที่ทำให้เห็นแก่ตัว เศรษฐกิจที่ทำให้คน เอาเปรียบผู้อื่นทำคอร์รัปชัน เขาทำนั่นเขาทำเพื่อเศรษฐกิจของเขาทั้งนั้น ถึงแม้ว่า ในโลกทั้งโลกก็เหมือนกันน่ะไอ้เรื่องทางเศรษฐกิจเนี่ยมันทำให้เป็นปัญหาโลกขึ้นมา ที่โลกอยู่กันไม่เป็นผาสุก มันควรจะแก้ไอ้ปัญหาเหล่านี้โดยความมีศีลธรรม ในบุคคลก็ดีในประเทศก็ดีในโลกก็ดี ถ้ามันมีศีลธรรม แล้วปัญหาเศรษฐกิจก็ไม่เกิด ไอ้เศรษฐกิจนั่น มันเป็นเรื่องที่ดี คือทำให้มีกำไร ตามที่ควรจะมีที่ถูกที่ต้อง แต่คนเขาไม่ใช้กันอย่างนั้นเขาไม่ใช้เศรษฐกิจอย่างนั้น เขาใช้เศรษฐกิจสำหรับเอาเปรียบสำหรับบีบคั้นสำหรับ ทำลายผู้อื่นเดี๋ยวนี้ใช้เศรษฐกิจทำลายผู้อื่น มันคล้ายๆกับปัญหาส่วนบุคคลก็ต่างคนต่างมีปัญหาทางเศรษฐกิจของตัว แล้วก็ไปแก้ปัญหาด้วย การเอาเปรียบผู้อื่น ทางเศรษฐกิจนั้น มันเลยไม่มีศีลธรรมกัน แต่ละฝ่าย เมื่ออาทิตย์ที่แล้ววันนี้ก็พูดเรื่องนี้พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจ ของประเทศ ที่เราไม่มีศีลธรรม สำหรับจะควบคุมเศรษฐกิจ อย่าให้มันเป็นปัญหา ถ้าเศรษฐกิจเป็นไปตามความหมายของคำว่าเศรษฐกิจ อย่าเอาไปใช้เป็นเครื่องมือทำลายผู้อื่นเอาเปรียบผู้อื่นมันก็ดีนะ เดี๋ยวนี้เขาใช้เศรษฐกิจเป็นเครื่องมืออันธพาล มันก็เลยเดือดร้อนกันไปหมด แม้ในเรื่องปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องใช้เศรษฐกิจ ทำความ ทุกข์ยากให้แก่ผู้อื่น นับตั้งแต่เรื่องปลูกเรื่องผลิตขึ้นมาจากแผ่นดินแล้วขายแล้วซื้อ แล้วขนส่งแล้วคนกลางแล้วคนรวบยอดนี่มันก็ล้วนแต่ไม่มีศีลธรรม ปัญหาเศรษฐกิจก็เกิดขึ้น ก็ไม่มีใครนึกที่ว่าจะแก้ปัญหานี้เห็นด้วยศีลธรรม ประมาณ 6 หรือ 7 รัฐบาลมาแล้ว ที่เราคอยเงี่ยหูฟังว่ามีรัฐบาลไหนบ้างที่พูดถึงศีลธรรม ที่จะกู้ศีลธรรมขึ้นมา ใช้แก้ปัญหาของประเทศชาติ ไม่มีเลย ไม่ได้ยินเลย ประมาณว่า6 หรือ 7 รัฐบาลมาแล้วจนกระทั่งรัฐบาลปัจจุบัน นี่ช่วยกันฟังหน่อยสิ วันที่เขาจะแถลงนโยบาย ของรัฐบาลรู้จะปลายเดือนนี้ช่วยฟังกันด้วย ว่ามีเขาพูดถึงเศรษฐกิจไหมพูดถึงศีลธรรมไหม จะเอาศีลธรรมมาแก้ปัญหาของมนุษย์ไหม ถ้ายังไม่มีอีกก็ยังไม่มีหวังที่ว่าเศรษฐกิจจะประกอบไปด้วยศีลธรรม มันก็จะเป็นเศรษฐโกงอยู่เรื่อยไป คือเอาเป็นเครื่องมือเอาเปรียบผู้อื่น ทำลายผู้อื่นเพื่อประโยชน์แก่ตัว เราตั้งชื่อว่าเศรษฐโกงดีกว่า เศรษฐกิจนั่นถ้าทำอย่างมีศีลธรรมแล้วจะมีประโยชน์แก่มนุษย์มาก คือทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมีผลมากขึ้นมีกำไรมากขึ้น แล้วก็ใช้แต่ในทางที่ถูกต้อง ส่วนบุคคลก็อย่าเอาผลกำไรไปใช้ส่งเสริมกิเลส แล้วก็อย่าเอาอำนาจเศรษฐกิจเนี่ยไปข่มเหงผู้อื่นไปเอาเปรียบผู้อื่น เพื่อประโยชน์ของตัวจะได้มากขึ้นอีก เรา เตรียมตัวจะอยู่ในโลกที่ไม่มีศีลธรรมอย่างนั้นนะพูดให้มันชัดหน่อยได้ไหม คือคำถามที่ถามเนี่ย เราจะเตรียมตัวเราเพื่ออยู่ในโลก ที่ไม่มีศีลธรรม ได้อย่างไรนั่น ไอ้ข้อนี้ดูจะเป็นเรื่องที่ สำคัญที่สุดมีค่าที่สุด เพราะว่าเราคงไม่สามารถที่จะบังคับโลกหรือบังคับสังคมได้ สังคมมันก็ไปตามแบบของมันเองคือไม่มีศีลธรรม มันจะยิ่งขึ้น แล้วเราแต่ละคนละคนนี่จะอยู่ในโลก หรือในสังคมที่ไม่มีศีลธรรมนี่ได้อย่างไร ที่ว่าที่พึ่งทางใจนะครับไว้ใช้กับเรื่อง ไม่ใช่สังคม เป็นเรื่องทางจิตใจไปเรื่อง กิเลสเรื่องจะ บรรลุมรรคผลนิพพานกันไปเลย ถ้าจะอยู่ในโลกต่อสู้ในโลกไอ้ที่พึ่งนี่ก็ มันเป็นที่พึ่งที่รวมๆกันไปไม่ใช่ทางใจล้วนๆอยากจะเรียกว่าไอ้ทาง การเมืองทางเศรษฐกิจทางทุกทาง ถ้าให้มันมีศีลธรรม ก็ไม่มีปัญหา ถ้าเขาไม่มีศีลธรรมกันเราจะอยู่กับคนที่ไม่มีศีลธรรมนี่ได้อย่างไร นี่จะเป็นปัญหาหรือไม่ขอให้ เอาไปคิดดูขอฝากให้เอาไปสังเกตดูต่อไปนี้จะมีปัญหาอย่างนี้ ที่อยู่ในประเทศในบ้านในเมืองเนี่ยมันจะต้องอยู่ร่วมกับคนที่ไม่มีศีลธรรม นับตั้งแต่อันธพาลเลวร้ายกลางถนน ขึ้นไปถึงไอ้คนที่ เขาเป็นไอ้พ่อค้าเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่เป็นตำรวจเป็นอะไรทุกอย่าง ที่มันปรากฏเป็นข่าวอยู่เสมอว่าไม่มีศีลธรรม เราจะอยู่ได้อย่างไร เป็นปัญหากันทั้งโลกจะอยู่ในโลกที่ไม่มีศีลธรรมได้อย่างไร มันตอบได้ก็ตอบได้อย่างกำปั้นทุบดินเพราะว่ามันไม่มีไอ้เรื่องเฉพาะออกมา ให้เห็นเป็นเรื่องๆ เมื่อเรามีปัญญาที่จะ สลัด ความคิดนึกรู้สึก หรือไอ้เรื่องนั้นออกไปอย่าให้มันเป็นเรื่อง แล้วเราก็มีความอดกลั้นอดทน มีปัญหาว่าจะทนไหวหรือไม่ ถ้ารู้จักหลบหลีกอย่างเฉลียวฉลาดคงจะพอทนไหว ถ้าปัญหานี่มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกันทั้งสังคมนี่มันจะแก้ได้อย่างไรโดยบุคคลคนแต่ละคนละคน ทางที่ดีที่สุดมันก็ควรช่วยกัน แก้ไขสังคมมันเปลี่ยนสังคมให้มันดีขึ้น นักศึกษาชอบอาสาพัฒนา อะไรกันอยู่มากๆตามข่าวที่ปรากฏ มันก็ไปเป็นเรื่องช่วยทางวัตถุ ปรากฏว่าไม่ได้ไปช่วยกันแก้ปัญหาทางศีลธรรม มันก็ไม่ดีขึ้น อยากจะแนะว่าถ้านักศึกษาจะเสียสละกันบ้าง เพื่อพัฒนาประเทศชาติแล้วก็ให้ทำไปในทาง แก้ไขความไม่มีศีลธรรม ของสังคมจะดีแล้วมันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาการเมืองได้ทีหลังเอง เพราะว่าถ้าประชาชนมันมีศีลธรรมแล้วมันไม่มีปัญหาอะไรอีก เดี๋ยวนี้มันไม่มีศีลธรรมจึงเกิดปัญหาทางการเมืองปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาทางการปกครองปัญหาไปเสียทุกอย่าง แม้แต่จะผลิตจะปลูกจะฝัง มันก็ยังเบียดเบียนกัน เมื่อไม่มีศีลธรรม แล้วมันจะทำกันยังไงเราก็ได้ผู้แทนที่ไม่มีศีลธรรม มาเป็นสภา แล้วก็ได้รัฐบาลที่ไม่มีศีลธรรมมาเป็นรัฐบาลแล้วมันจะอยู่กันได้ยังไง ถ้ามันมีศีลธรรมกันหมดมันก็หมดปัญหา กล้าพูดออกไปอย่างที่ไม่กลัวเขาจะโกรธหรือจะด่า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยว่า เมื่อถ้าประชาชนทั้งหมดไม่มีศีลธรรมนะ ต่อให้10รัฐบาลก็ปกครองไม่ได้ ปกครองให้มีสันติภาพไม่ได้ นี่พูดอย่างนี้ ก็ถ้าว่าประชาชนมีศีลธรรม ไม่ต้อง มีรัฐบาลเดียวก็ไม่ต้องมีแม้แต่รัฐบาลหนึ่งก็มันอยู่กันได้ ใครจะเก็บไปคิดไปนึกไปโกรธไปด่าบ้างก็คงจะมี เราก็พูดไปแล้ว วิทยุเมื่อวันอาทิตย์นี้ที่แล้วมานี่ ถ้าประชาชนทุกคนมีศีลธรรมมันเหมือนกับไม่ต้องมีระบบการปกครองไม่ต้องมีรัฐบาล แม้แต่รัฐบาลเดียวก็ได้ ถ้าว่า พลเมืองทุกคนไม่มีศีลธรรมแล้วก็10รัฐบาลก็ปกครองให้สงบเรียบร้อยไม่ได้ มันเต็มไปด้วยคนไม่มีศีลธรรมคอยจ้องที่จะประพฤติทุจริตอันธพาลนะคุมไม่ไหว ให้ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ก็พลอยไม่มีศีลธรรมไปด้วย นี่ มันไปรวมอยู่ที่ปัญหาทางศีลธรรม เรื่องของสังคมไปรวมอยู่ที่ปัญหาทางศีลธรรม ศีลธรรมมันก็เกิดขึ้นในโลกครั้งแรกเนี่ยก็เพราะว่าไอ้สังคมมันไม่มีความสงบสุขเพราะมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าศีลธรรมนะ เขาจึงได้บัญญัติศีลธรรมสำหรับคนขึ้นมาตามลำดับตามลำดับตามลำดับ จนเป็นระบบใหญ่สมบูรณ์ เหลืออยู่จนทุกวันนี้ ทีนี้มันก็เหลืออยู่แต่ว่าประชาชนไม่ยอมรับ ไม่ยอมปฏิบัติศีลธรรม เพราะความเห็นแก่ตัว ความเห็นแก่ตัวน่ะคือความไม่มีศีลธรรม ก็เลยมีปัญหา ผู้แทน เขาก็ต่อสู้อย่างไม่มีศีลธรรม ที่จะเข้าไปเขาต่อสู้ด้วยอุบายเล่ห์เหลี่ยมต่างๆไม่ใช่เป็นไปตามสุจริตยุติธรรม ผู้แทนพวกหนึ่งเขาเป็นเจ้าบุญทุ่มเขาก็ทุ่มอะไร ซื้อเสียงให้เขาผู้แทนพวกหนึ่งก็เป็น ถูกซื้อตัวเอามา ผู้แทนบางคนก็ชนะมาด้วยการพนันขันต่อ ระหว่างพวกพ้องของเขาที่เขามีนโยบาย แล้วคนอีกจำนวนมากไม่ได้ไปเลือกผู้แทน คนที่มีศีลธรรมดี ไม่มีโอกาสเลือกผู้แทนอย่างพระเจ้าพระสงฆ์ไม่มีโอกาสไปเลือกผู้แทน นั้นผู้แทนนั้นก็ไม่พูดได้ว่าเป็นผู้มีศีลธรรม นี่เราพูดอย่างนี้เขาก็โกรธ แต่มันก็เป็นความจริงอย่างนั้น ผู้แทนเลือกจะไปให้ควบคุมรัฐบาล รัฐบาลก็ลากคอเข้าไปเป็นฝ่ายรัฐบาลซะเองก็ไปคุมใคร มันผิดข้อตกลงเดิมที่ว่าจะมีผู้แทนไปควบคุมรัฐบาลนี่ หน้าที่ของผู้แทน ที่พอเป็นผู้แทนแล้วชิงกันเข้าไปเป็น รัฐมนตรี เป็นพวกรัฐบาลเสียแล้วใครจะคุมใคร มันเลยรวนเรหมดไอ้ระบบ ศีลธรรมหรือระบบไอ้ความเป็นธรรม ที่พูดนี่ไม่ใช่ว่าพูดให้เกลียดชังใครหรือให้ร้ายใครไม่พูดให้มองเห็นว่า มันกำลังมีปัญหาทางศีลธรรม ไม่ใช่ปัญหาทางเศรษฐกิจ เดี๋ยวนี้เขามองเป็นปัญหาเศรษฐกิจหมดไอ้ความที่ไม่มีความสงบสุขนั่นเขาถือเป็นเรื่องเศรษฐกิจเศรษฐกิจไม่ดี จะแก้กันแต่เศรษฐกิจให้ประชาชนมีสันติสุข เราบอกว่าไม่เห็นด้วยต้องมีศีลธรรม ประชาชนจึงจะมีสันติสุข เพราะเศรษฐกิจเศรษฐโกงนั่นเองที่ทำให้ประชาชนไม่มีความสงบสุข ต้องเอาศีลธรรมไปแก้เศรษฐโกงมันกลายเป็นเศรษฐกิจ ที่มันถูกต้อง ไอ้คำคำนี้มันประหลาดนะเศรษฐะมันแปลว่าประเสริฐที่สุดนะ ภาษาบาลีก็ดีภาษาสันสกฤตก็ดีไปเปิดดูดิกชันนารี ไอ้คำว่าเศรษฐะหรือเศรษฐะนี่มันแปลว่าประเสริฐที่สุด ไอ้เศรษฐกิจมันก็ต้องกิจที่ประเสริฐที่สุดนะ เดี๋ยวนี้มันกลับเป็นในเครื่องมือสำหรับทำลายล้างกันในโลก มันไม่ตรงตามชื่อของมัน ที่ว่าประเสริฐที่สุดนะมันถูกต้องนะเพราะว่า มันทำให้สิ่งที่ไม่มีผลมามีผลขึ้นมา วิชาเศรษฐกิจ ให้สิ่งที่มีผลน้อยก็ให้มีผลมากขึ้นมา หรือมีผลเลิศเลย ถ้าเป็นเรื่องทางธรรมะแล้วก็จะไม่ต้องลงทุนสักสตางค์หนึ่งก็ได้นิพพานมา นี่มันเป็นยอดเศรษฐกิจ แต่ไม่มีใครเอาด้วย ไอ้เศรษฐกิจแบบนี้คือมันประเสริฐเกินไปยังไม่มีใครเอาด้วย เขาก็เป็นเรื่องค้ากำไรทำนาบนหลังคนอื่นนั่นแหละคือเศรษฐกิจ คุณก็ไปคิดดูนี่ว่าจะช่วยกันอย่างไร ไหนๆเราก็ อยากจะช่วย มนุษย์กันอยู่ทางนั้น นี่เราก็มากลายเป็นเจ้าทุกข์เสียเองถูกเบียดเบียนด้วยเศรษฐกิจของคนอื่น ด้วยความไม่มีศีลธรรมของคนอื่นเราจะทำอย่างไร มันจึงสวนกลับไปว่าช่วยกันแก้ไขสังคมให้มันมีศีลธรรมดีที่สุด ที่ระหว่างนั้นเราก็ต้องอดทน ต่อสู้เฉพาะตนเฉพาะเรื่อง คือประพฤติธรรมประพฤติธรรม ถ้าเป็นเรื่องที่มันจะทำให้มีความทุกข์ เราก็ไม่มีความทุกข์ เพราะเรามีธรรมะขั้นสูง ขั้นเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นความเป็นอย่างนั้นเองไม่แปลกแล้วก็ไม่ทุกข์นี่เป็นว่าอันว่าไม่ทุกข์ ที่ก็พยายามช่วยกันแก้ปัญหาเศรษฐกิจ โดยการทำให้ศีลธรรมมี แล้วคนก็ไม่โกงกัน จะออกไปพัฒนากับเขาหรือไม่นี่กลับไปนี่ พกไอ้ศีลธรรมไม่พอ เอาไปสอนไปทำให้ประชาชนก็มีศีลธรรม นั่นมันจะแก้ไขสังคมหรือว่า มันแก้ไขศัตรูอุปสรรคของเราเองด้วย ไอ้ที่ไปช่วยสร้างนั่นทำนี่ช่วยทางวัตถุนั่นมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะแต่ว่าไม่น่าเลื่อมใสคือไม่ลึกซึ้งไม่แก้ปัญหาอะไรได้นะ ไปช่วยทางประชาชนมีศีลธรรมจะแก้ปัญหาได้มาก